สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเด็กชายไกรวิทย์สมรหรือไม่ต้องถามว่าเป็นใครก็เป็นผมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ที่อ่านหรือเปล่า นะ ตอนนี้เราก็ทำการมาทำ หลายอย่างเลย อัดอยู่ คือผมทำบ้านนี่ ทำบ้านทำฟาร์มแกะแล้วก็อีกหลายๆอย่าง นี่ผมทำกล่องแต่ละอย่างด้วยกล่องอาวุธกล่องอาหาร แล้วก็กล่องนานาชาติ นี่แล้วผมได้ไข่มาจากไหน นี่ฟาร์มไก่ เพิ่งสร้างมาแกะ เอ๊ะตัดไม่ขาดว่ะ ผมจะพาไปทัวร์บ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จับไก่ได้ นี่คือบ้านของผม มีดาดฟ้าตรงนู้น ไม่ใช่ในห้องใต้หลังคา แล้วก็ฟาร์มแกะ ซึ่งผมย้ายไปไว้ตรงนู้น แล้วก็อ้อยอีกมากมายเพิ่มขึ้น นะ แล้วก็ธนูอันบิกินที่ผมเพิ่งไปซ่อมมา เพราะผมมีท่านแอนวิลแล้วนะครับ ตอนนี้ งานบิกินกับพาวเวอร์ โดนไหม สามารถฟาร์มเวลจากแผงทอมได้นะจากแผงทอมของผมไป ผมว่า ไม่น่าไปยุ่งเลย อะไรวะเนี่ย ธนูอะไรวะ ธนูกระเด็นเหรอ ไหนวะ ฮะ มันกระเด็นไปนู่นเหรอ แปลก นะ คลิปผมชอบหาย ถ้าผมหยุดแอปนานมันก็จะหายไปเลย นี่น่าจะเป็นข้อเสียของแอปนี้แล้วมั้ง มา ที่ผมต้องการไก่เพราะผมต้องการลูกธนูนะ ไม่มีอะไรมากหรอก ขึ้นมา อ่ะ ทีนี้แหละ แค่นั้น ผมคงไม่ทำอย่างอื่น ตอนนี้ต้องการลูกธนูมาก เอลิจะทำมีแอปเปิลทองก็จริง แต่ไม่มีน้ำยาเชื่องช้า ยังดูความยาวของคลิปนี้ด้วย Enderman What's up man What's up Hey what's up Enderman ไง Man ไม่ดรอปด้วย โห เสียงรถข้างบ้านมาอีกแล้ว ไป อันนี้คือเมืองเก่าผม เฮ้ย เอ้ย ตัวอะไรวะ ไม่เห็นตัวอะไรอยู่ในนี้เลย อ๋อ นี่ไง ขึ้นมาไม่ได้เหรอ มันมาหลุมใหญ่ขนาดนี้ได้ไงเนี่ยใครทำหลุมเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ มันจะมี creeper ก็ได้จะไม่ได้หรอก ตีสวนกลับด้วย ผมจะวางฟาร์มไว้ถึง11กัน36ยาก ไม่ได้เว้ย ไป
เนี่ย หางเหล็กอ่ะ1 ถึง 3 เมตรอ่ะ เขาเต็มที่ให้เราอ่ะ19 บาท ฮัลโหล เออเขาเต็มที่ให้เราอ่ะ19 บาท
มานี่
แต่เราอ่ะต้องให้
นี่
เซลล์โก้เขา10 ตังค์ ใช่ ส่วนมันก็เท่ากันนะล่ะ
นักล่าแมงมุมชุดเกาะจะแตกแล้ว
ใช่ราคาเดียวกันหมดเลย 4 เมตร 4 เมตรถึง 9 เมตรไง เออนั่นแหละประมาณนั้นคร่าวๆเขาให้19 บาทเมื่อกี้หนูถามเขาไง
ไม่เก่งกลัว
เพราะเขาไปคุยกับลุงกับเจ้านายเขาให้
นี่รู้สเกลตันเก็บไม่ได้
เออเผื่อนะเผื่อมีลูกค้า
ว้าว พ่อผมเปิดเพลงอยู่ในตอนนี้อาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ขออภัยณที่นี้ ได้ไข่ไก่มาหนึ่งอันพร้อมกับอันนี้หนึ่งอัน
มันให้มา 19 บาทเลย
ตัวลูกให้ได้ไหมเนี่ย อ้าว
อืม อืม นั่นแหละลองดู
ลงไป โอ้
อืม
ย น้อยเนี่ย เหนื่อยใจ ปิดตรงนี้ไว้ก่อน อย่าให้ลูกมันออกมาได้ เดี๋ยวผมต้องไปที่ขยะกล่องขยะ
ฮัลโหล
จำได้ว่ามีอันนี้อยู่
ทำแล้วกำลังกรอก ทำแล้วทำตั้งแต่เมื่อวานเสร็จแล้ว ไอ้นี่บอกว่าอะไรวะ โก้
มาทางนี้นี่
เล่าให้เราฟังเมื่อกี้คือเราบอกมันว่าหางเหล็กน่ะ ลงได้เต็มที่เท่าไหร่ มันก็เลยบอกพี่โก้คุยกับลูกค้าโก้คุยกับเจ้านายแล้ว ได้19 บาทแต่เราก็บอกมันว่าโก้เดี๋ยวถ้าพี่อะไปเปิด50 ตังค์ แต่ถ้าพี่จะให้โก้10 ตังค์พี่กับพี่แอนจะเอาคนละ20 ตังค์เราพูดอย่างนี้นะ แต่ถ้า ตรงไหนถ้าพี่ได้กำไรเยอะพี่ก็จะเพิ่มให้อีก10 ตังค์ ดูเป็นเคสไป เราก็พูดอย่างนี้นะก็เหมือนเอาใจมันอะ ทีนี้มันเล่าให้ฟังหมดเลย เจ๊ พี่เพน
ว่ามันกล่องเล็กไปเปล่าวะ
บอกโก้โดนเขาต่อว่าเขาด่าโก้เยอะเลย ตบเมียเองด่า
ไม่ใช่แบบนี้
ปล่อยให้เขาเข้ามาได้ยังไงอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเนี่ยนะเธอ แล้วโก้มันก็เลยบอกว่า โก้ไม่สนใจหรอก บริษัท BTS มันเป็นลูกค้าของบริษัทโก้ก็ต้องปล่อยให้เข้าเออโก้มันพูดอย่างนี้ โก้ไม่สนใจหรอกแล้วต่อไปอ่ะถ้างานมันน้อยอ่ะ มันอยู่ที่โก้โก้จะให้ใคร โก้จะไม่ปล่อยให้เขา พูดอย่างนี้เลย อู้มันพูดไปแล้วมันก็ พี่เพนรู้ใช่ไหมโก้โดนด่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เล่าให้มันฟังไงว่า ว่าโก้ก็ว่าโก้เป็นเซลล์ไง เออนั่นแหละตัวเองไม่ใช่เลยไง ตัวเองก็คงจะนึกว่าตัวเองเป็นเซลล์ แต่อีกคนส่งมาเหมือนกัน มันก็คนละเซลล์อ่ะ อืมก็นั่นอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะผมทำโซ่ส่งเพิ่มก่อน
โก้มันก็เลยเพิ่งเล่าให้เราฟังเมื่อวาน เออเราก็เลยไปเล่าให้ฟังว่ายามเขาก็โดนโก้ยามเขาก็เล่าให้พี่ฟังเขาก็โดน อะไรอย่างนี้ โก้มันก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้างานน้อยอ่ะ โก้มีสิทธิ์โก้ไม่ให้เขาก็ได้ โก้จะไม่ให้เขาเลยอืม
เอามา
โก้มันพูด เออ เราก็เลยบอกโก้พี่ทำงานอ่ะพี่ก็พูดตรงๆเดี๋ยวพี่ได้เท่าไหร่พี่ก็งานพี่บวก50ตังค์พี่ก็ได้เท่านี้ มันก็คือความสามารถของแต่ละคนที่จะขายงาน เขาขายงานให้แพงเขาก็ไม่ได้ลูกค้า เขาก็หนีหมด เออ มันก็เลย คือแต่มันไม่สมควรไงต้องมาบังคับเขา ไม่ให้ใครเข้าน่ะนะ อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วก็
อืม
สามมา
นี่ไง
ลองขึ้นไป
เราก็เรื่องอะไรเราก็จะเอากับเขาอ่ะ
เพื่อขยายอาณาเขตของมัน
แล้วเราก็บอกโกโก้พี่เข้ามาพี่ก็รู้จักกับคนจีนเขาพาพี่มา
ทางนี้
พี่ไม่ได้รู้จักกับเขาแต่วันนั้นที่มาเอางานอ่ะคือดูงานไปแล้วอ่ะเราก็พอมาเห็นอ่ะเป็นบริษัทเราเข้าอยู่แล้ว แล้วเป็นโก้โก้ จะเอาเหรอ โก้มาบอกเป็นโก้โก้ก็ไม่เอา <laughs> ใช่ไหมล่ะ ใครจะเอาก็เรารู้จักอยู่แล้วอ่ะ
มันไปดันดิกับกูทำไมวะ
ทำไมเราต้องผ่านเขาอ่ะ อืม เออ ขำโก้ก็เลยนั่นแหละเป็น19 บาทเด้อ อืม เออ เออนั่นแหละ เออเราก็
มาเรียงแถวใหม่ ต้องมายุ่งกับเรื่องไก่ทั้งคลิปเลยนะ
เออ
ไม่สนุกหรอก
เราก็เผื่อไว้ให้โก้สัก10 ตังค์อย่างเงี้ย อืม
นี่ผมจัดการตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะนะ
เออแค่ค่ารถแหละ
แค่ไม่มีสิทธิ์
อืม เราก็ให้เจ้านั้นที่ปาจีนเราก็ให้ไป20 50นะ อืม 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 เพราะอย่างน้อยๆเราก็ บาท50อืม อืม
ผมว่าผมขุดแล้วเปิดตรงนี้ดีไหม
เออ อืม
น่าจะดีผมจะกดย่องทำไม
เออน่ะขายไปเลยเรา มันก็ยังได้เราก็ยังให้โก้10 ตังค์ก็ยังโอเคไง มันก็ดีใจแล้ว
แป๊บนึงนะ
เราให้ได้เยอะเราก็ให้มันเพิ่มอีก10 ตังค์
เดี๋ยวผมเริ่มขุดตรงนี้ก่อน
แค่20 ตังค์แต่เราเป็นทางผ่านเราเข้าอ่ะ
หินโคตรแข็ง
ใช่ไหมล่ะ เออ แต่เราทำราคาเพิ่มเอานี่มันก็ลดมาให้เราตั้งบาทหนึ่งไง
แล้วก็ขุดอีกทีหนึ่ง ไม่ก็จะเข้ามาเลย
โอเคตามนั้นเดี๋ยวจะอาบน้ำ อืม
ขนไก่มาแล้วก็เอานี้มาด้วย ไม่ติดสักอันเลยเหรอ ปะโถปะตัง ตายเฉยไป
เนี่ย
มันมีไก่กี่ตัวอยู่เนี่ย ทำไมมันติดตรงนี้วะ มันไม่ขยับ ผมต้องลากไอ้พวกนี้ออกมาก่อน ดักยากแท้เนาะ ไก่ตัวไหนวะ ขอตบไก่ตายมากที่สุด ทีนี้ฉันก็จะยืนฟาร์มพี่หรอ เฮ้ย ไม่ออกไข่เลยเหรอ ตัวไหนวะ เดี๋ยวเอาตัวเล็กด้วย ไม่อาหารตัวเล็กไม่ได้เว้ย ผมไม่ได้มองมา อ้าวตายเฉยเลย เดี๋ยวรอมันฟักไข่ไปแล้วกัน นะ ต่อไปเราจะไปบู๊กัน บู๊ยังไง ไม่รู้ ที่จะรู้ผมน่าจะไปบู๊ เอ้ยตกหลุมอีกแล้ว ไอ้ขวานทองผมก็ใกล้พังแล้วเนี่ยเสียดายเสียดาย อยากเจอตัวอะไรเก่งๆ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับบ๊ายบาย